เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม วันนั้นได้เกิดปฏิบัติการที่ทำให้ระอุกันทั้งประเทศเมียนมา นั่นก็คือ กองกำลังของชนกลุ่มน้อย 3 กลุ่มด้วยกันประกอบด้วยโกก้าง ตะอั้งและอารากัน
ค่ะ
จับมือกันโจมตีฐานที่มั่นทางการทหารของทหารเมียนมาในบริเวณทางด้านเหนือของรัฐฉาน
ค่ะช่วงเช้ามืดเลยตี 4ของ 27 ตุลาคม
ใช่ผลที่ตามมาก็คือมีอย่างน้อยๆ 8 เมืองทางด้านเหนือของรัฐฉานต่อแดนกับประเทศจีนเนี่ยเกิดความเสียหายจากการสู้รบ และบังเอิญ1ใน 8 เมืองเนี่ยมีคนไทยไปทำงานที่นั่นอยู่ด้วย นั่นก็คือเมืองที่มีชื่อว่าเล่ากาย
เล่ากาย
เล่ากายอยู่ทางด้านตอนเหนือของรัฐฉานเกือบจะถึงชายแดน ทางด้านประเทศจีน
ค่ะ
ไปนี่ก็คือเหตุและปัจจัยที่ทำให้บิ๊กโจ๊กตัดสินใจบินไปเจรจากับเมียนมา
ทีนี้ก็ติดอยู่ที่นั่น
เพื่อที่จะช่วยเหลือคนไทยที่ตกค้างอยู่ที่เล่ากาย
ค่ะ